สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเดินเที่ยว ดูความน่ารักของ ธรรมชาติรอบตัวนี่แหละครับ อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ ก็สามารถ หาความน่ารักได้เหมือนกันครับผม ไป ไปดูกัน
บ้าเปล่าเนี่ย
ไปครับ น่าจะเป็นนกไก่นาครับผมเพื่อนๆ มีสองตัวนะครับ เข้าไปถ่ายใกล้กว่านี้ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวน้องตกใจบินหนีหมด มีสองตัวครับผม นกไก่นา ได้ภาพธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับผม นกไก่นาครับผม สองตัวนะครับ ถ่ายทำยากเหมือนกันครับผม เพราะเราเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับผม ถ้าเข้าไปใกล้กว่านี้น้องบินหนีแน่ มีรถมาแล้วครับผม น่ารักครับผม เขาเรียกว่านกไก่นาครับผม ถ้าเรียกไม่ผิดนะครับผม ถ้าเรียกผิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ขึ้นไปบนต้นข่อยแล้ว เจอสัตว์โลกน่ารักอีกแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้ คงที่เรียกว่าเป็นชื่อของเขาคือกิ้งก่าคอแดงนะครับ เป็นสัตว์สงวนเหมือนกันนะครับผม ดูความน่ารักของน้องครับผม อย่าไปรังแกน้อง กิ้งก่าคอแดงครับผม น่าจะเป็นตัวผู้เนาะ มีแผงหลัง พามาชมความน่ารักครับผม สัตว์โลกน่ารักครับผม นี่ครับ ถ่ายระยะใกล้นะครับเพื่อนๆ น้องก็เกาะให้ถ่ายเฉยครับผม น่ารักดีครับผม กิ้งก่าคอแดงครับผม อย่าไปทำร้ายน้องนะครับ น้องเป็นสัตว์สงวนครับผม